คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้เราก็มาถึงคลิปสรุปเนาะ สรุป 3 ตัว ตรงๆและโต๊ดของข้างบน วันนี้เราก็จะมาสรุปเลขเด็ดๆกัน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ3ตัวตรงๆเด็ดๆ วันนี้ผมก็จะมาให้ 5 ก็จะมี 504 554 503 แล้วก็ 574 แล้วก็หลัก 6 หลัก 6 ผมก็จะให้ 604 654 แล้วก็ 603 แล้วก็ 674 แล้วก็จะเป็นหลัก 9 ก็จะเป็น 904 903 แล้วก็ 954 แล้วก็จะเป็น 974 นะครับ แล้วก็เลขรองก็จะมี 508 558 608 658 แล้วก็ 908 แล้วก็ 958 นี่แหละครับเลขรอง เลขรองก็จะมี 6 หาง แต่เลขเด็ดเด็ดเดี๋ยวผมจะวงกลมให้อีกทีนึง ว่าให้เน้นตัวไหนเนาะ แต่ตัวนี้ก็เน้นๆนะครับ504 554แล้วก็503แล้วก็57 574 574 674 654 954กับ974ที่เหลือจากนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่น้อง ถ้าใครชอบเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ไว้ให้เนี่ย เลขสูตรย่อมเยอะเสมอไปนะครับสถิตินะครับ ผมก็ย้ำเสมอเนาะ เลขสถิติย่อมมีเข้ามีหลุดทุกงวดนะครับ ถ้าใครมีดวงกับผมบางครั้งมาตามงวดนี้ก็อาจจะปังๆแต่งวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับ นี่แหละครับเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเลขดับหลุดด้วยเนาะมันก็เลยไม่เข้านะครับพี่น้องแต่รอบนี้เราก็มาแก้ตัวกันใหม่ นี่แหละครับใครชอบก็ตามได้ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับพี่น้อง ใครมาติดตามก็เม้นไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมก็จะกลับไปหาก็ประมาณสัก 3-4 วันเนาะ ก็จะตามกลับไปหากันเหมือนเดิม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมมากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป เดี๋ยวรอบหน้านี่วันที่1วัน รอบหน้าเดือนพฤษภานี่ ที่จะถึงนี้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะมีสูตรหวยลาวมาลงให้ด้วย เดี๋ยวจะมีสูตรหวยลาวมาลงแล้วเนาะ ก็ ใครชอบ ตามลาว ก็ติดตามกันได้นะครับวันจันทร์เดี๋ยวผมจะลงให้เช้าๆหน่อย เลข3ตัวเลข2ตัวเนาะ ผมก็จะลงให้ ก็จะมีหวยลาวก็จะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงให้ เผื่อเราจะรวยๆด้วยกันเนาะเพราะหวยลาวมันจะคิดง่ายกว่าหวยรัฐบาลไทยนะครับเพราะว่าของเขามีแค่8ตัว8ตัวเนาะ ของไทยมันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะ มันก็เลยยาก เพราะว่าหวยลาวมันจะเข้าง่ายกว่าหวยไทย ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับพี่น้องวันนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็สวัสดีนะครับ